สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวไอศครีมโมจินะคะ จากLittle Moon ของ Tesco นะคะ อันนี้4ปอนด์50 แล้วก็จากAldi นะคะ เราจะมา battle กันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ Little Moon ก่อนนะคะ อันนี้เป็นรสcreamy coconut นะคะ เปิดออกมาก็จะมี 6 ลูกนะคะ4ปอนด์50 มี 6 ลูกนะ จริงๆต้องรอนิดนึงนะ ประมาณเขาบอกว่าให้รอ 5 นาที อันนี้ก็คือของ Tesco นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือรส coconut นะคะของ Aldi นะคะ มี 6 ลูกเหมือนกัน มี 6 ลูกเหมือนกัน อันนี้ไม่มีมะพร้าวนะ เป็นแบบว่าเกลี้ยงๆเดี๋ยวเราก็จะตัดก่อนนะ ตัดไปเลย อันนี้ของ Tesco นะคะ รู้สึกว่ากล้องไม่โฟกัส อันนี้ของ Aldi นะคะ Aldi จะ นี่ เห็นไหมคะ ตัดอีกนิดนึง ชิมไปเลยเนาะ เราจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ชิมของ Tesco ก่อนนะคะ หอมมะพร้าวนะ เขาเคลมว่า 81 แคลนะคะ 1 ลูก หอมมะพร้าวแล้วก็ได้เคี้ยวมะพร้าวตรงข้างนอกด้วย เดี๋ยวมาชิมของ Aldi กันนะคะ ก็อันนี้เป็นกะทิ หอมออกกะทิ แล้วก็แป้งของ Tesco จะนิ่มกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวรสต่อไปเลยนะคะ ของ Little Moon นะคะ เป็นรส Passion Fruit มะม่วงนะคะ เสาวรสมะม่วง Right อ๋อสีม่วง สีม่วง แรปสีม่วงไม่แน่ใจว่าอะไรนะ Artisan Ice Cream Wrap โอเค อันนี้ของ Aldi เป็นรสมะม่วง สีส้ม อันนี้ของ Tesco ของ Tesco รู้สึกว่าแป้งเขาจะบางกว่านะคะ ทุชโอ้ยล้มล้มอันนี้ของ Aldi สีส้ม ชิมไปเลย อร่อย เปรี้ยวๆ อันนี้ดี ชอบ <laughs> แล้วเดี๋ยวมาชิมของ Aldi กันนะคะรสมะม่วงอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็มะม่วงเลย ได้กลิ่นมะม่วงเลย อันนี้ขอเขียนว่า 68 แคลนะ อันนี้ 78 แคล แต่ว่าถ้าไม่น่าจะอยู่นะ กินอันเดียวต้องได้หลายอันอยู่นะคะ อร่อยเหมือนอร่อยทุกอย่างเลย อร่อยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้อันไหนก็ไปเอานั้นนะคะ ของ Tesco นี่ 4ปอนด์50 ราคาแรงนิดนึง ส่วนของ Aldi อยู่ที่2ปอนด์19 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หน้าร้อนนี้นะคะ ต้องลองนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ